เราต้องเอารายได้กรอบเนี้ยค่ะ ทุกอย่างรวมกันเลยสีน้ำเงินนี้นะคะ ยื่นภงด1นั่นก็คือรายรับรวมนั่นแหละค่ะ ประกันสังคมจะเอารายได้ที่ได้เท่าเท่ากันทุกเดือนยื่นประกันสังคมเท่านั้น เงินเดือนยื่นประกันสังคมไหมคะ ยื่นเอาเปลี่ยนเป็นสีส้มนะ ยื่นประกันสังคม ค่าล่วงเวลายื่นไหมคะ OT ไม่ยื่น
ไม่ยื่นเพราะไม่เท่ากัน
ประกันสังคมไม่เอาค่าล่วงเวลา ค่าตำแหน่งงานล่ะคะ ยื่น ดังนั้นวงกลมที่ค่าตำแหน่งงาน ยื่น เพราะว่าค่าตำแหน่งนี้เราได้เท่ากันทุกเดือน ค่าคอมมิชชั่นล่ะ
ไม่ยื่น
ให้โทรถามสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่
โทรแล้วประกันสังคมไม่ให้ยื่น
เพราะว่าอะไรแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้บอกตามแบบว่าที่ประสบการณ์แล้วกันเนาะ
เพราะ
คืออย่างนี้นะ ถ้าคอมมิชชั่นเนี่ยเขากำหนดจ่ายเหมือนเงินเดือนจะให้ยื่นละ แต่ถ้าเกิดไม่ได้กำหนดจ่ายเหมือนเงินเดือนหรือจากเงินเดือนจะไม่ให้ยื่น